รถเกลี่ยไม่ใช่ใครก็ขับได้ สวัสดีครับ วันนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 อยากให้ทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถเกลี่ย ว่ามีความสำคัญในงานสร้างเส้นทางคมนาคมอย่างไร รถเกลี่ยในภาษาอังกฤษคือ grader ซึ่งเป็นเครื่องจักรกลประเภทหนึ่ง ที่จะใช้ในงานขุดเกลี่ย ถากถาง และตกแต่งผิวดินสำหรับงานสร้างถนน หรืองานปรับระดับพื้นที่ขรุขระ การกระจายกองวัสดุ การตัดร่องน้ำ การถางป่า รถเกลี่ยจึงจำเป็นในงานสร้างเส้นทางในขั้นตอนต่างๆ ตั้งแต่ต้นจนจบงาน และบุคคลที่อยู่ในงานสร้างทางทำถนนมาอย่างยาวนาน ซึ่งคนที่อยู่ในภาพคือพี่สอง หรือจ่าสิบเอกปราการแผนกำเนิด พลขับรถเกลี่ยฝีมือดีของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 นั่นเอง พี่สองมีประสบการณ์มาอย่างยาวนานทำให้งานที่ได้เนี้ยบอย่าบอกใคร ตำนานที่ยังคงอยู่และปฏิบัติงานอย่างแข็งขัน เป็นทั้งอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชาให้กับรุ่นน้องใหม่ๆ และเป็นพลขับรถเกลี่ยที่ปฏิบัติงานได้อย่างชำนาญสำหรับงานที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 กำลังทำอยู่นี้คือ การดำเนินการถากถางและปรับปรุงเส้นทางบ้านลีตอ หมู่ 3 ตำบลบาโระอำเภอยะหา จังหวัดยะลา ซึ่งเป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระ เนื่องจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันทำให้ชาวบ้านสัญจรไปมาลำบาก และเดือดร้อน เป็นเส้นทางเข้าศูนย์เกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีสมาชิก 5 ครัวเรือน ระยะทางประมาณ 1,000 เมตร ทั้งนี้ก็เพื่อให้ชาวบ้านที่ประกอบอาชีพเกษตรกร สามารถบรรทุกผลผลิตทางเกษตรได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ